สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำการดัดแปลงนะครับ ไฟแช็กนะครับ ปกตินะครับ ถ้าเรา จุดไฟแช็กนะครับ ถ้าลมแรงๆนะครับ ก็จะ จุดไม่ติดนะครับ วันนี้เรามาทำการทำไฟแช็กนะครับ เพื่อที่จะดื้อลมนะครับ ก็ลมแรงนะครับ เราก็สามารถจุดติดได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ครับขั้นแรกครับ เราก็แกะชิ้นส่วนออกเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะแกะ ถ่านออกนะครับ แกะถ่านออกครับ เพื่อที่จะดึง เจ้าตัวนี้ออกนะครับ ตัวตัวปรับนะครับ ปรับแก๊สนะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ ใช้อะไรนะครับ งัดส่วนนี้ออกมานะครับ เราจะกลับด้านนะครับ กลับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็แค่นี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่ถ่านคืนลงไปนะครับ ถ้าใครใส่ถ่านหินนะครับ ไม่ได้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็หาดูได้นะครับ นี่ครับวิธีการใส่นะครับเราก็จะทำการใช้ คัตเตอร์นะครับมีดนะครับปาดนะครับเพื่อที่เราจะ เห็นร่องแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะใส่สปริงลงไปนะครับแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ เปลี่ยนถ่านนะครับที่ง่ายนะครับ แล้วก็บางท่านบีบลงไม่ได้นะครับบีบลงไปนะครับ นี่นะครับเราก็จะใส่สปริงลงไปทางนี้นะครับ แล้วก็จะดึงออกมาข้างนอกนะครับ นะครับจากนั้นเราก็จะใส่ถ่านลงไปเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จะใส่ถ่านลงไปนะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยครับเราก็ใส่ อ่า ตัวโม่เขาลงไปนะครับ ก็ใส่ให้ถูกทางนะครับถ้าใส่ผิดทางเราก็จะ ทำการ ขีด ถ่านไม่ได้นะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยครับเราก็จะดันคืนไปนะครับ ก็เป็นการใส่ถ่าน ไฟแช็กนะครับที่ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ นี่ครับจากนั้นเราก็จะใส่ตัวปรับเขานะครับแล้วก็ใส่ตัว control ลงไปนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับอ่าตัวนี้นะครับใส่ที่หลังนะครับผมก็ ขออภัยนะครับลืมไปนะครับ เราก็จะใส่หัวเข้าไปก่อนเลยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราใส่เรียบร้อยครับเราก็จะประกอบเลยครับใส่หัวลงไปเลยนะครับ แบบนี้ครับจากนั้นก็ใส่ตัวปรับนะครับ ลงไป นี่นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ นี่ครับตัวปรับแก๊สเรานะครับ จากนั้นเราก็ใส่ ตัว control นะครับ ไฟนะครับ นี่แค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับเจ้ากาดบังลมอะไรนี้นะครับ เราก็จะใช้ เลื่อยตัดเหล็กนะครับ เราก็จะเฉือนไป บากเขาลงไปอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับเลื่อยตัดเหล็กนะครับถ้าใครไม่มีเครื่องมือครับใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับ เราก็จะบากส่วนนี้นะครับ เพราะว่า เวลาใส่นะครับเราจะใส่ไม่ได้นะครับ เลื่อยตัดเหล็กนะครับเราอย่าดึงเข้าหาตัวนะครับเราดันไปนะครับดันไปข้างหน้าแบบนี้ครับ ถ้าดึงเข้าหาตัวแล้ว อ่า เราจะดึงไม่ได้นะครับเขาติดนะครับเพราะว่า มันบางนะครับ นี่ครับ ครับหลังจากที่เราบากครับเราก็ ทำการใช้ครีมนะครับ บีบนะครับแล้วก็ทำการหักเลยนะครับหักตรงนี้ครับหักง่ายนะครับ นะครับบีบแล้วก็หักขึ้นไปแบบนี้นะครับนี่ครับเขาก็จะหักนะครับ ครับเราหักเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะลึกขึ้นนะครับแล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ นี่ครับเราก็ได้เป็นไฟแช็กที่ต้านลมได้นะครับ วิธีการจุดนะครับ ก็ใช้มืออันเดียวนะครับแบบนี้นะครับจุดนะครับ ใช้นิ้วโป้งนะครับ ทำการ ขีดที่โม่นะครับแล้วก็ นิ้วชี้กดที่ตัว control นะครับก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟแช็กที่ เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครนะครับ นะครับ ครับลมแรงแค่ไหนนะครับก็เอาอยู่นะครับ นี่นะครับถึงแม้ลมจะแรงนะครับเราก็สามารถจุดได้นะครับไม่ดับนะครับ ก็เป็นไฟแช็กที่อ่า เก๋ใช้ได้นะครับสวยๆนะครับ นี่ครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ อาจจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ